สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้วันว่างเราจะมาทำ อะไร วันนี้ทำอะไร
Pizza ทำพิชซ่า
ทำพิซซ่า อันนี้เป็นพิซซ่าที่เป็นแป้งสำเร็จจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำกัน เราจะกินอะไร เราจะใส่อะไรที่ชอบ สามารถใส่ได้หมดเลย วันนี้ก็จะมีแฮม ฮอทดอก ตัวนี้ก็จะเป็นซอสสำเร็จนะคะ ง่ายๆซูเปอร์มาร์เก็ต มีขายทุกอย่างเลย อันนี้ก็ เป็นชีส เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ เรามาทำกันค่ะ นี่นะคะ มันจะเป็นแป้งสำเร็จมาแบบนี้นะคะ แป้งตัวนี้ก็ราคา 15 โครนนะคะ ก็ ประมาณ 6-70 บาทไทยนะคะ กินได้2คน ปริมาณก็ 400 กรัม เราวางแผ่นเสร็จแล้วนะคะ เราใช้ส้อมนะคะ จิ้มไปที่แผ่นพิซซ่านิดนึง เพื่อที่จะให้เขา เหมือนเป็นรูช่องระบายนะคะ เดี๋ยวเราทำให้ทั่วแผ่นแล้วก็มาราดซอสกันค่ะ โอเคค่ะ จิ้มเสร็จแล้วก็ ราดซอสต่อเลยค่ะ ฝีมือคุณผู้ชาย คุณพ่อบ้าน <laughs> ใส่ ตามที่ต้องการเลยค่ะ ฮอทดอก แฮม เดนสกิน
อืม
แล้วก็ใส่แฮมนั้นด้วยไหม แล้วก็เป็น แฮมหั่นชิ้นนะคะ เนื้อเน้นๆ <laughs> ท็อปปิ้ง ฟูลท็อปปิ้ง ชอบไหม
ชอบ
โอเค อันนี้เราใส่ลงไปเลยนะคะ สุกพร้อมกัน อันนี้เป็นแฮมอย่างดีเลยนะคะ อิตาเลียน ก็จะมีฟิล์มติดมาแต่ละชั้นเลย ไอติไม้กู
อืม
แค่50 โครน 50 บาทเองนะคะ ดินคอร์นี่โครน
อืม
เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปเข้าเตาอบกันค่ะ เตาอบนะคะ บนล่างไฟอยู่ที่ประมาณ 180 ค่ะ เดี๋ยวเราอบประมาณ 15 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามา เช็คกันนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 10 นาทีนะคะ เอาออกขึ้นมาเพื่อเติมชีส อบต่ออีก 5 นาทีนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พิชซ่าคุณนายแมวก็เสร็จแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปกินพิชซ่ากันค่ะ ว้าว นี่นะคะ พิซซ่า ไหนพิซซ่าลุงชาย นี่ค่ะ พิซซ่าป้าหนึ่งกับลุงชายเสร็จแล้วนะคะ น่ากินมาก ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ